อาหารหอย ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายถา พบกับคุณยายถาพาลุยสวนนะคะเนาะ หอยเชอรี่สีทองเนาะค่ะนะ สั่งมาเพิ่มแม่พันธุ์ แต่ก็มีแม่พันธุ์อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันหน่อยก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก กำลังมาถึง กำลังจัดภูมิทัศน์ให้ไต่ออกเอง กำลังหมุนตัวออก ย้านเพิ่นน็อกน้ำ ถ้าสิเอาลงน้ำเลยย้านเพิ่นน็อกน้ำ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ก่อน ให้เพิ่นค่อยไต่ลงไป เห็นน้ำเมื่อใดบ่ดีใจ ดีใจหมุนรวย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  ก็สิไต่ออกตัวบัด นี่คือค่อยสังเกตเบิ่งหอยว่ามันเป็นจั่งใด ตายบ่ 3 มื้อ อยู่ในลัง 3 มื้อ จำศีลมา พอแต่มาเปิดออก เจอน้ำ ฟื้นเลย ฟื้นแล้ว สลบมา 3 มื้อ โอเคค่ะ นี่ การส่งมันสิเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ต้องให้จำศีลซะก่อน ให้สะเด็ดน้ำ ให้น้ำเมือกออก จั่งค่อยส่ง มันก็เฮ็ดให้หอยเฮาบ่ตายเนาะ บ่ตายจักโต กำลังค่อยออกจากตะกร้า เพิ่นสิไต่ออก ค่อยไต่ขึ้นมาแล้ว ต้นไต่ขึ้นมาแล้ว สรุปคือการส่งหอยทางเคอรี่ ทางแฟลช ทางการขนส่งนี่บ่ตายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยสั่งกับคุณยายถาได้สบาย คุณยายถาพาลุยสวน ให้เบิ่งวิธีการรับหอยมาแล้วเฮ็ดจั่งใด สไตล์คุณยายถาเอง อีกจักหน่อยก็สิออกจากตะกร้าหมด คุณยายก็สิเอาตะกร้าออก ให้หาอาหารกินอยู่แถวนี้ ถือว่ารอดแน่นอน 100% ค่ะ คุณยายมีการเก็บปลายทางนำเด้อค่ะ เก็บปลายทาง แบบโอนเงินก็ได้ แบบเก็บปลายทางก็ดี ทุกอย่างนะคะ แหนคุณยายก็คือกัน ทั้งโอนเงินเข้าบัญชีกับเก็บเงินปลายทาง คุณยายก็ขายหมด โอเคนะคะเนาะ พบกันกับคุณยายแค่นี้ก่อน เรื่องการรับหอยเชอรี่สีทอง ส่งทางขนส่งมา จะเฮ็ดจั่งใด พอแต่มาฮอดแล้วสิเฮ็ดจั่งใด คุณยายกะสาธิตให้เบิ่งแล้ว เมื่อแต่รับหอยแล้วปุ๊บ ก็เอามาเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ ให้หอยไต่ออกเอง หอยก็สิค่อยไต่ ย้านมันน็อกน้ำ จั่งค่อยเฮ็ดจั่งซี้ แต่กะเอาไปลงน้ำเลยก็บ่มีปัญหาหยัง มันอาจจะน็อกน้ำหรือบ่น็อกก็ได้ แต่เฮาต้องระมัดระวัง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเนาะค่ะเนาะ พบกันกับคุณยายถาพาลุยสวนแค่นี้ก่อน จ้า สวัสดีค่ะ